อุ๊ยดาราสาวชื่อดัง ตอบกลับชาวเน็ต แซะหน้าเก่าสวยกว่า ชาวเน็ตแซะหน้าเดิมสวยกว่า เจนิสตอบกลับชาวเน็ตแซะหน้าเดิมสวยกว่า บอกไม่ได้ว่าจมูกใหม่ พอใจหรือไม่ ต้องรอยุบก่อนหนึ่งปี ค่อยมาบอกอีกที อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังมากฝีมือสำหรับเจนิส เจณิสตา โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน เราจะเห็นว่าหน้าตาของเธอเปลี่ยนไป เพราะไปทำใหม่ ซึ่งเธอยอมรับว่าบินไปเกาหลีทำดั้งใหม่ ซึ่งชาวเน็ตส่วนหนึ่งแซะเธอว่าหน้าเดิมสวยกว่า ซึ่งงานนี้สาวเจนิสได้เปิดใจผ่านสื่อว่า บอกว่าหมอบอกว่า หก เดือนยุบ แต่เพื่อนบอกว่า หนึ่ง ปี ตอนถามเพื่อน เพื่อนบอกดี มืนดี ไม่รู้เพื่อนถนอมน้ำใจเราหรือเปล่า อุตส่าห์ไปเก็บตัวมา ราคาทั้งหมดก็เกือบ หกแสน แต่ยังไม่รวมที่ไป บนอะไรอีก แก้บนอีก ขอให้สวยถูกใจ ก็ขอภาวนา เราไม่ได้เสริมเพื่อความปัง เราเสริมเพื่อความพอใจของเรา ถามว่าพอใจหรือยัง ยังบอกไม่ได้ เพราะยังไม่ยุบ ยังไม่เต็มที่ ถ้ายุบเต็มที่แล้วจะบอก สำหรับคอมเมนต์คนแซะก็เห็น ไม่รู้สึกอะไรก็ผ่านไป ปัดผ่านไปเลย ฉันก็ไม่ได้ไม่พอใจ ก็บอกว่ามันบวมอยู่ไง อุ๊ย